ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ พระตำหนักศาลากรมหลวงชุมพรลืม
วัด วัด
มาไหว้กรมหลวงชุมพรครับ
ครับ เราวิ่งไปกันเลยไหม
อ้าว นี่เราบอกผู้ดูแล้วเหรอฟินไม่บอกเองเหรอให้ป้าบอกเหรอ
เราวิ่งไปกันเลยไหมครับ
วิ่งไป ที่ทู่อ้าวไม่นับด้วย มาถือให้มาถือให้
ไม่ได้ เอาไป
โอ้หลง
บ๊ายบาย มาแล้ว
มา
นี่
โอเค
มันก็จะเป็นอย่างนี้
ทูบห้าดอกไม้หนึ่งมาไป
ฮะ
ไหน ทูบ
ห้าดอก
โอเค
แล้วจ่ายเงินแล้วทองเติมน้ำมันตะเกียงได้นะคะ30 บาทค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บจริงนะเนี่ย
เอาไหนทูบห้าดอกนับหน่อย
หนึ่งดอก
ทอง30ค่ะทูบดอกไม้หยิบได้เลยนะคะ
สองดอก โอเคครับ ห้าดอก
มาให้ฟินจัดการ
ไม่ต้องไปละ
คุณถือไม่เห็นนี่
เสร็จแล้วครับ
ร้อยดอกละ 699 ค่ะ
นี่หกดอก
จุดธูปด้านนี้เลยค่ะ
ไหน
ขวดน้ำมันใส่ถังสีขาวด้านนี้นะคะ
ไหนที่สอง
ทูบห้าดอกไม้ อ่ะฟิน
ให้จุดไฟดอกไม้ด้วยเหรอ
ห้าดอกเลยค่ะดอกไม้หนึ่งดอก
ให้จุดไฟดอกไม้ด้วยเหรอ
น้ำมันใส่ทองซื้อด้านนี้เลยค่ะ
เอาไหนน้ำมันอ่ะเอาน้ำมันด้วยเหรอ
น้ำมันอยู่ตรงเสา
น้ำมันอยู่ตรงเสา ฟินครับช่วยหยิบน้ำมันตรงนู้นให้หน่อยลูก น้ำมันที่อยู่ตรงเสาอะลูก
ออกมาเติมน้ำมันออกมาจุด
อ๋อโอเคโอเค
ออกมาตรงนี้เลยค่ะ
แบบ
มาดูเราอยู่ใกล้เรือ
อ่ะฟินนี่ฟินหยิบน้ำมันตรงเสานะแล้วก็มาเติมที่โคม ใช่
เอาขวดใหญ่
นี่คนใหญ่
นี่
อ้าวของฟินใหญ่กว่า
เขาเลือกดี
เอาไหนเอาไหนดิ
ป้าจุดให้พี่หน่อยพี่จุดไม่ถึง
เขาให้ใส่น้ำมันก่อน
โอเค
ป้าถือให้อ่ะฟินถ่ายให้ป้าสองกระบิสองขวดเลยได้ไหม
ได้
ป้ามือเต็ม
ป้าถือตัวปู ควรวางไว้ก่อน
อ่ะวางวางแอบแอบตรงนั้นดิเกะกะคนหนึ่งเอา เปิดได้ไหม อย่าให้หกใส่ตัวเองนะ เอามาป้าเปิดให้ เปิดตรงๆดิเปิดตรงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม อ่ะเออ หกไหมหกไหม โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลอะมือ เดี๋ยวเอาไปทิ้งด้วยนะลูก ไปขวดนึง
เอานี้ไหม
ใช่ได้เลย
อ่ะคุณ
มาอีกแล้วเหรอ
จ้า
เลอะมือเลย
ติดฝาครบ
ไม่เขาใช้อันนี้ เขาสลับสลับ นี่ทำอย่างนี้
โอ้โหเทไม่ยั้ง โอ้โหเดี๋ยวอันนี้เอาไปทิ้งนะลูก ถังขยะอยู่ไหนเอ่ยนี่ตรงถังขาวนู่นไป
โอเคมา ฟ้าเก็บฝาที่เก็บขวด
เอาไปเอา
ทำความสะอาดให้เรียบร้อย
กูไหม กูไม่น้ำมันของ
ละ
กูเป็นคน
มาละมา5
ทูบ
ดอก
เนี่ยหักลงนี่
6 ดอก
เทไม่เป็น
ทูบจุดให้ด้วยดิจุดให้ปลาด้วยดิ
ไม่
เทใส่ตรงนี้ก็ได้แต่พอไม่เทใส่ไปทำไมมันก็หนักโอ้ย
เติมน้ำมันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าคนสวย
ไป
นี่พิมเติมน้ำมันไปยังคะ
เจอกันตั้งนานแล้ว
มองไม่เห็นอะไรเลยเมื่อตื้อ
อ๋อ เอาไปเติมยังคะ
เติมแล้วจ้ะ จุดได้ไหม
ยังก่อนคุณต้อง
เดี๋ยวจุดให้ไหม
จุดได้ไหมลูก
ได้สบาย
ได้เหรอ
ไหนคนสบาย
รู้ละ เอาอันหนึ่งก่อน
อ่ะ ทีละอันอ่ะ เสร็จวันนี้ไหมน่าจะ10 ปีกว่าจะจุดเสร็จ
<laughs> แม่ ให้มันติดไฟ
เออแล้วมาจุดต่อกับอันอื่นได้ไหม
ใช่
โอ้โหนี่มันไอสไตล์ชัด
สักพักดับ
แปว
ติดไฟก่อน พอแล้วเอาปลา ติดไฟ
มาจุดด้วยนะมาไปจุดอนุนนะ
ติดมาได้ ติดมาได้ เขาพันล้าน ไปรีนะคะรางวัลค่ะ
เชิญครับ ขึ้นได้ยังลูก ฮะไหนดูทูบดิ ไหม้ไปครึ่งไหม้ไปครึ่งอันละ อืม
ถ้ามันไม่เหลือเลยถ้าเหลือแต่เศษไฟร้อน
อ่าไหนขอพรหน่อยขอพรขอพรว่าอะไรดี
ให้มีตังค์เยอะๆ
อ่าของเล่นต้องมีไหม
เอามีเงินทองก่อน
เงินทอง
แล้วค่อยเอาไปซื้อของเล่น
สักกี่บาทดี10 บาท
ไม่
ขอไป5,000ข้อวะเนี่ยนานจัง นะ ขอไปกี่ข้อละ
ขอพรว่าอะไรอ่ะ
ขอพรขอให้ร่ำรวยมีเงินมีทองเป็นร้อยล้านพันล้าน
อ๋อ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีบ้านหลังใหญ่ๆโตๆ
เหรอบ้านหลังใหญ่หลังโตเลย
เออ ใช่
ขอขนาดเนี้ยถวายเท่าไหร่อะ
20
ละ
อืมเอาไปให้แม่ปักให้ไป
20 ข้อ
ไปให้แม่ปัก
โอเคครับท่านผู้ชม มายังไงต่อ เราอยู่ใกล้เรือมาก จริงด้วยมีเด็กลงไปเล่น ไปดูดิ ยิงปืนหนึ่งเธอดังปิ้วปิ้วปิ้ว หัวใจดังเจิ้วเจิ้วเจิ้วเธอเลยฉันบอกชิวชิวชิวถูมือขึ้นมาหมุนติ้วติ้วติ้ว ถ่ายก่อน นี่ ดูไปยิงแล้วไปตุ้ม เรือฉันหรือไม่
เออใส่รองเท้าไป แล้วก็ออกไปเดินได้เลย
โอเคครับ
เมื่อกี้ขออะไรไปบ้างเนี่ย
ขอ โรงแรม ขอเงินเยอะๆขอทองขอเพชร
ขอทองขอเพชรแล้วเหรอ
ขอทุกอย่าง
ขอทุกอย่างที่มี
เห็นหน้าตัวเองไหม
เห็น ไปแล้วไปแล้วพี่ มาละ โอเค ครับ ป้าตรงนี้มีบันได
แป๊บนึงพี่ครับป้าขออย่างนี้ได้ไหมแป๊บนึงอย่าเพิ่งลง
ฮะ อันนี้มันชันเกิน
ของี้ของี้ ป้าขอยืดนะ แล้วก็เราถ่ายกันแบบนี้ได้ไหม มันจะได้แบบไกลหน่อย ดีไหม
ไม่ดี
หลังก็หดเอา
หด
เออเอาแค่ไม่ต้องสุดเลยลูก มันจะได้แบบมุมกว้างเลยไง เวลาพินไต่เออเอาประมาณนี้ก็ได้เอาที่ฟินไหว เอาที่ไหวนะ ลองตกบันได อย่างนี้เห็นไหมไหวไหม
โอเค
ได้ไหม
มา
หนักไปปะ
ดักไป
แล้วหดสั้นๆหน่อย
ผมว่านะ
เออโอเคประมาณนี้โอเคไหม อันนี้ก็สั้นไปไม่ต้องยืดก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
เชิญ
เอาเหมือนเดิมเหรอ
ไปดูนี่สิ มีท่อใส่ไอ้น้ำร้อนเต็มไปหมดเลย เอาไอ้น้ำร้อนออกมา
เห็นถ่ายเห็นเรือปะเนี่ยเห็นอะไรเนี่ย
เห็นพื้น ว่า thank you เหม็น ลงมา
อ้าว ไหนเรามาจับเวลากันไหมว่า ฟินฟินจะวิ่งจาก หัวเรือ ไปถึงท้ายเรือ
นี่หัวเรือนี่ท้าย
อ้าวเตาแนว ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ ดูสิ เราไปข้างล่างไปข้างล่างไปข้างล่าง ข้างล่างไงวิ่งพื้นที่กว้างๆหืม
กลัว กลัวน้ำมันไหลมา
นี่ลงนี่ ฮะ
กลัวน้ำมันไหล
น้ำไหลออกมาด้วยเหรอตรงไหนอะ ไหนไปชี้ให้ดูหน่อย แต่เมื่อกี้เราก็ลงไปแล้วนะ
ฮะ โอเคงั้นไป 3 2 ไป
ไป โอ้ย ถึงไหม เอ้ย25 วินาที
แล้วก็ออกมาจากร้านแล้วนะ นะครับ
ไม่เอาครับขอบคุณครับ
เฮ้ย โอ้ยขัด โอ้ย ไปมือก่อน
ป้าถือให้ไหม
แดดแรงมากเลยนะครับไม่ต้อง
เออ
แดดแรงมากครับ แดดแรง แรงมากเลยค่ะ
เวลาถ่ายเห็นหน้าตัวเองไหมฮะ เห็นปะ
ข้างบนนี่เหรอ
อ่าเนี่ยขึ้นไปแล้ว วิวสวยมาก
โอเค แล้วก็จะให้ดูทางไปก่อนนะ จะบอกให้ว่าก็คือช้างโคตรพิลึกกึกกือ มันไปยังไงไม่รู้ทางไหน
น่าจะนี่นะ
เฮ้ยไปรถ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไป กันต่อก่อน โอเค
โอเค
เป็นครั้งแรกที่เราได้ใช้กล้อง JDI เลยเนาะ
อ้าวสรุปไม่ GoPro แล้วเหรอ
ก็คือเป็นของ JDI
อ่า
แล้วมันก็คือ GoPro ของ JDI ไง
โอเคโอเค
โอเคครับ
ชอบไหมครับกล้องอันนี้
ไม่ชอบ
ฮะ
ไม่ชอบเท่า GoPro
ไม่ชอบกล้อง GoPro เหรอ
GoPro หมื่นกว่าดีแล้ว
GoPro มันแพงกว่ากันตั้ง5,000เนี่ย
อ่ะ
เราเอาอันนี้ก็พอเราไม่ได้แบบ
ซีเรียสขนาดนั้น
ใช่อันนี้ก็ดีแล้วเหมือนกันเขาว่า
ใช่ ยี่ห้อ JDI ด้วย ชอบ
อืม
อยาก
JDI แล้วก็มีโดรนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเราใช้ของ JDI ทุกอย่างเดี๋ยวพอเราซื้อโดรนมันก็มาใช้ด้วยกันได้ป่ะครับ
มั้ง ใช้ด้วยกันได้มั้ง แต่แรงมาก เนี่ยขึ้นไปหมดละ
อ่ะ ถึงละ
ถึงสัก
เข้าร่มฮัลโหล
ถึงสักที
เดินขึ้นละ เออ อยู่ไหนอะเดินลงไปแล้วเหรอ เออ โอเคโอเค อ่า
โอเคครับ ถึงละ
ถึงละอ่ะ ไหนมีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรนอกจาก
เนี่ยไปดูวิวสวยมากเลยดูตรงไหน ดูวิวสวยมากเลย สวยมากจริง สวยจริงสวยจริง
เฮ้ยสวยคุณผู้ชมครับสวยมาก ดูตรงนี้สิ ไอ้ธงชาติมาบังทำไม ผมยืดให้ดูครับ
อ่า เปล่า ตอนแรกโทรมาว่าจะอยู่ข้างล่างขึ้นมาละ
โอเค เห็นภูเขาตรงนู้นไหมครับ
เอาไปตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นเนี่ยเห็นชัดๆเลยตรงนู้นอ่ะ
เนี่ยครับภูเขา
ถ้าเป็นซูมภาพมันจะมัวนะลูก ถ้าซูมปุ๊บภาพมันจะแบบแตกๆเวลาไปลง YouTube ลงไม่ได้
โอเค
1x อะโอเค ถ้าซูมปุ๊บดูไม่รู้เรื่องเลยทันทีว่ามันซูมแล้วจะเห็นใช่ไหม
เดินไปนู่น
ซูมแล้วไม่เห็นเลยซูมแล้วมองไม่รู้เรื่องมัว
เดี๋ยวเราไปวิ่งไปก่อน เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย โอเคเสียวปืนใหญ่ยิงนะ เสียว เกิดมาใกล้ปืนใหญ่เสียด้วย เฮ้ย โอเค สวย ไปดูน้ำทะเลตรงนู้นสิ
ศักดิ์สิทธิ์นะวินะอย่าเพิ่มเดี๋ยวไม่ได้นะลูก
นี่ครับ สวยไหม คุณผู้ชมไม่เห็น
มานี่เลยนี่เลย
อ่ะเดี๋ยวผมปีนไปให้ดู โอ๊ย
ระวังนะขอก่อนขึ้นไปเหยียบเด้อ ขอก่อนขึ้นไปเหยียบเด้อ
ขออนุญาตนะครับ
ขออะไรอ่ะ
เกือบ
เรือกระบะข้างล่างด้วย โอเคครับ
อะไรอ่ะถ่ายยังอ่ะ
พายุ เฮ้ยเสียว ต้นไม้มันอันใหญ่กว่า เทพเจ้าสายฟ้ามั้ง ปะ เป็นเซลล์ต้นไม้มันอันใหญ่กว่าเทพเจ้าสายฟ้ามั้ง
มั้ง แฮะ
ไม่อะไรไม่ได้ <laughs> นี่แหละถึงจะเรียกว่าตลก <laughs>
โอเคยัง ไป
จัง
เอามาลงมา
ป้าไปถ่ายพวกปืนใหญ่ก่อน
ไม่เด็กเธอก็ลงไปถ่ายเด็ก
ป้าไปถ่ายก่อนเดี๋ยวคุณถ่ายให้คุณผู้ชมดูให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อแล้วลูกเดี๋ยวเราไปมีเวลาเล่นน้ำน้อย
คุณดี
ตอนนี้มัน10 โมงแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเล่นน้ำพายเรือ
ขอ20
อีกสัก5 นาทีแล้วกัน
โอเค ตอนแรกก่อนว่าจะเอา20วิ
อ๋อ20 วิอ่ะงั้น1 นาทีก็พองั้นนะ
5 นาที
เนี่ยเดี๋ยวเขาเสร็จกันก็ไปโอเคไหมล่ะ จะได้ไปเที่ยวที่อื่นต่อกัน ไม่งั้นเดี๋ยวมีเวลาเล่นที่อื่นน้อย
ไม่ตัวอะไรครับเนี่ย ไม่ตัวอะไรครับ
เดี๋ยวเรามีที่ถ่าย YouTube กันอีกหลายที่เลยเนาะ
นี่เดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดหน่อยแล้วก็จะไปแล้วนะ
เออ
มานี่เป็นเห็นก้อนเมฆตรงนู้นชัดมากเลย
อืมเป็น ปุ๋ยขึ้นมาปุ๊บหนึ่งเลยเนาะ อ่ะไปยัง
ขออีกนิดหน่อย
งั้นที่มีรถอะไรอยู่ข้างล่าง
น้ำมันซุปเปอร์คาร์ทำจากยางรถยนต์ โอเค ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปจุดชมวิวนะครับมันจะมีปืนใหญ่ดักหน้าอยู่ ส่วนถ้าคุณหนึ่งต้นนะครับมีลูกตุ้มใส่ไว้ข้างในนะ โอเค อีกหน่อย ถ่ายแค่หอคอย
คนอื่นเขาจะถ่ายบ้างเอง
ถ่ายหอคอยเสร็จไป โอเค มาแล้วครับว้าย โอเคตกใจมาก ตกใจ ตกใจมากเลยนะคะทุกคน
นี่เนี่ยตรงนี้ก่อนใช่ไหมเราก็ไม่เคยมาตรงนี้ใช่ไหมที่เขา
แม่ โอเค แล้วโอเค
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
มานั่งกันเหนื่อยแล้ว ไปคิดว่าเราจะปีนขึ้นไปตรงนู้นได้ไหม
เนี่ยเดี๋ยวป้าจะขับรถขึ้นมาข้างบน ขึ้นมารับ
โอเค
แล้ววนลง เห็นไหม
เราจะเดินลงไป
จะเดินเหรอ จะเดิน
มันจะเดินลงไปแล้วเราขับรถขึ้นมาด้วยกัน
อาจจะเดินก็ไปเลยไปจะได้มารับคนอื่นไป
โอเค เดี๋ยวเราไปที่รถก่อน
เดี๋ยวพี่ขับรถขึ้นมารับนะ
ได้เปล่าเดินไปก็ได้นะ
ชิวๆ บ๊ายบาย
แต่ไม่จอดนะ
ลงตรงไหนอ่ะ
ฮะเนี่ยจอดนี่แล้วลงทางนู้น เอาให้เสร็จนะเอาให้เสร็จนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วให้เดินลงไปเลยไหม
ถ้าจะเดินลงมาก็เดินมาเลยก็ได้
โอ้รถ ก็คือรถ เสี
แบตก้อนหนึ่งมันก็ถ่ายได้นานเหมือนกันนะลูก
ยงปืนที่ไหนครับเสียงปืนที่ไหน
แบตก้อนหนึ่งมันก็ถ่ายได้เป็นชั่วโมงอะนะนี่เราก็อยู่นี่สักพักหนึ่งแล้วนะ
ดูเหงื่อสิ เหงื่อเต็มมือเลย
เออร้อนเนาะ
ร้อน มันเรียกว่าร้อนเกินขีดจำกัด ถ้ารู้อย่างนี้ของซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาแล้วล่ะสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปไหนมาไหนก็ขับมาสะดวกสบาย
จับมือตั้งมือหนึ่งนะ เดี๋ยวรถมามันจะได้ ช่วยได้
เอาไงพี่
เอาไงอ่ะ
ไม่รู้นะ
เอาที่เธอจับ
โอเค หนูจะพาน้องร้อง
สนุกเนาะ
หนูจะพาน้องร้อง
พอน้องร้องอะไรเออ
หนูจะพาน้องร้องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลน้ำดูปะการัง
อ๋อ อากาลัง
ปลา
ได้แค่ท่อนฮุก
เริ่มก่อน 3 2 1ปลาเริ่มก่อน
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยว ทะเล
ให้ปลาไปทั้งหมดเลย3 2 1เริ่ม
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเลเดินหาเฮดำตูปะการัง จบ ได้แค่นี้
โอเคตาปิดแล้วนะครับ
อาจจะเอาเลยจ้ะ
หนูจะพาน้องลองตาเที่ยวทะเลนั่งเรือลงทะเลดำดูปากกาละ ยังจะพาลงไปตอนดึก
ฮะ อ้าวเปล่ามันกดเองอ่ะ
ชมจันทร์
มันกดเองมันอยู่ในกระเป๋าเขา
กันสองคน หนูจะพาน้องไหลเล่นั่งลงนูลาเที่ยวงานฉักหาซื้อสั้นประเพณีไปขอพรไอ้ไข่จุกใจว่าเจนี่
ฮัลโหลเปล่ามันอยู่ในกระเป๋าเขามันติดเอง ยัง ไม่ออกแต่กำลังจะออก
คอยส่องเรานี่รักกันตลอดไป อ๋ออ๋อ อ๋อ มาฟินร้องได้จนจบเพลงเลย
อ่ะจบ
หนูจะพานางลองใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลน้ำตุ๊ปะ
ร้อนไหม
หนูจะพาไปตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนหนูจะพาไปทางไฟเลยนั่งลุงนูละ
อ่านี่ 50จ้ะ
เดี๋ยวงานฉับพาซื้อสั้นประเพณี ว่าเขาพรไอ้ไข่จุกใจว่าเจนี่คอยส่องเรานี่รักกันตลอดไปว่าอ๋อว่าอ๋อ จบละ We come to fun, come to fun. So yeah,ไป to fun, ไป to fun.
ฟินต้องเดี๋ยวฟินถ้าเสร็จแล้วฟินก็ปิดนะลูกเดี๋ยวแบตจะหมดรถ
โอเคฟินหนีไปที่เท้า
เสร็จยัง ไปไหนอ่ะ ฟินปิดอยู่ป่ะ
ยัง โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะ จับลากันแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราขับรถขึ้นไปแล้วเดี๋ยว ไม่ลงละ